ไปแล้วพี่แชมป์เจอกัน
ม้ามันทำอะไรได้เฮ้ยมันฟันยังไงวะม้า
กดเลขสองกดเลขสองมันช็อตมันจะชักดาบ
สองพี่มันจะควักดาบขึ้นมา
แต่ควันได้ทางขวาลงนะต้องวิ่งไปต้องวิ่งไปทางซ้ายศัตรูแล้วฟันทางขวา
ไอแทงออฟเดอะเจียเลยมาแล้วกู
อะไรฮาๆทำหน่อยดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สควอตสควอตเคมรถถัง
โอเค
สควอตเกมรถถังปัจไทยประกันชีวิต
อ้าวเอฟเชอร์อยู่อยู่อีกฝั่งเหรอ
อ้าวมาอยู่คนละฝั่งอ่ะจะถ่ายอยู่คนละฝั่งกับผม
กูว่าแล้ว
สินมั่นคงประกันภัย
จ้าจ้า
ตา
ย้ายย้ายมาย้ายมาได้ไป
มันคงมันคง ย้าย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 
ย้ายมาย้ายมาย้ายมา
ปืนใหญ่
อันนี้มันไอ้มัดนี่ว่ะ
ย้ายไงอะ
กดอะไรวะอะไรไอ้
สิน
บ้าเหรอ
ทีมทีม custom อ่ะ
มั่นคงประกันภัย
กด escape แล้วกดทีม custom อ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรต้องตายก่อนต้อง ต้องตายก่อนอะ
อย่าเพิ่งอยู่ข้างใน
โอ้ยโดนแทงเว้ยเฮ้ย เอาดิโดนแทงเฉยหาย
เกือบตายละ
เปิดสไน
ลอดช่องครับลอดช่อง
เฮ้ยมาคัดฆ่าผมอ่ะคุณคนมาคัดฆ่าผมอ่ะ
มันจ่ายอยู่ฝั่งนู้นวะ
ฮะ
เดี๋ยวสิเขายิงผมตายเลยเนี่ย
อุ๊ยโอ้ยสไน
อ้าวไม่รู้ เห็นยืนอยู่อ่ะ
สไน สไนมันเยอะจังเว้ย
เฮ้ยเราอยู่คนละเราอยู่คนละทีมอะสวอตทีมไม่ได้ด้วย
มันเปลี่ยนทีมได้นะ
เอออยู่คนละทีมเลยเนี่ย
กด escape แล้วกดที่ทีม
เปลี่ยนไม่ได้
setup อ่ะมันจะมีสวิตช์ทีมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่คือมันแน่นไงมันแน่นมันแน่นหมดแล้วนะ
เออสวิตสวิตไม่ได้เลยสวิตไม่ได้
อ๋อทีมมันแน่นทีมมันแน่น
อืม
หายแล้วมันคงยิงกันเองละ
มั่นคงประกันภัยไหมล่ะ
ไอ
เกลียดสไนไว้เชี่ยแม่งเยอะไป
มันเยอะเบื่อเหมือนกันนะ
เยอะเกิน
ตัวนึงตัวนึงเห็นไหมตัวนึงตัวนึง ชี้ละชี้ละชี้ละ ต่อหน้าต่อตากูเลยนะ อย่าแอบ
ที่ระเบิดตายเยเช่สุดยอดมาก สุดยอด
บนเขานะบนเขาบนเขา
โรเบิร์ต
เขานี่อะไรวะบนเขานี่
เฮ้ยเฮ้ยบีโดนว่ะ
เยี่ยม เอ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 
สินมั่งคง ประกันภัย
medic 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 medic
ปาโวโดนอะไรอ่ะ
เรียบร้อย คนไทยด้วยคนไทยด้วย
อุ้ย
อุ้ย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 เอาจัด
โอ้ยเอ็มบัตเตอร์
พอยิงใคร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 ยิง
อืม
อ้าวถ้าเกิดก็มาเว้ย
ไอวีแทงอีก
คุมเอคุมเอคุมเอ
มีใครเข้าไปกู้ได้บ้างอะ เรียบร้อยไปแล้ว
โอ้ยโดนอะไรวะ
ปิง
Mfusher ไอ้แซ่
อุ้ย รถถัง
เอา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 
เสื้อจูเสื้อจูข้างหลังเนินเขา
โห ขี่ม้ามาเจ้าไม่ดูข้าเลยเนาะ
จ่าจ่าลัง
ทีนี้
จ่าเกิดละเกิดตรงจ่าละ
เพื่อ
แต่พ่อตายอยู่
เนี่ยสบาย
เอาจ่าแชมป์โดนอะไรเนี่ยระเบิดตัวเองตาย
โดนระเบิดตัวเอง
โอ้ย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 เจ็บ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 
เอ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 
หลังนั่งเรียนอยู่เลยโดนระเบิด
โอ้ยโอ้ยเจ็บจริงเจ็บจริง
ปาระเบิดติดหินหนีไม่ทัน
น้องเข้า A ก่อนนะน้องเข้า A ก่อน
โอ้ยอะไรวะโอ้โหแม่งเอ้ยมาคัดยิงผมอีกแล้ว
ฮะเอาเหรอ
อ่า
ไทเกอร์ไอ้ปิงย่าเพื่อนผมพี่นั่นเพื่อนผมฮะ อ่ะแนะนำให้รู้จักมาคัดนี่ลุงเราเองฮะ
อ๋อ
โปโปถึงแบบเปิดโปรแกรมโปงบ่อยนั่นใน บี เอฟ ซี จะโดนแบน
อุ้ยไม่ตายวะโอ้โหตีนอะปืนพกแม่งผัวก็ยิงกูตายอีก
หุย
โอ้ยใครอะไรเนี่ยมาคัดอีกแล้วอะไรเนี่ย
ประเด็นใหม่ปะวะ
โดนเปิดโปรยิงแล้วล่ะปืนแล้วไง
มันนี้ มันนี้ประเด็นเนี่ยโดนเปิดโปแล้วปิง
อะไรวะหลายรอบแล้วเนี่ย
ดูเวลด้วยดิดูเวลด้วย ไม่ได้เวลไก่นะ
เขาโปปิงอย่าไปเรื่องอย่าใส่ใจเขามากเขาโป เปิดโปรแกรมบ่อยคนเนี้ย
ต้องต้อง report แล้วต้อง report แล้ว
เออตามสบาย
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยถังถังกูพังแล้วถังกูพังแล้วไม่
Mfusher Mfusher ยิง Mfusher
อะไรกลับครับกลับครับอยู่ทำไมครับตอนนี้
เอ้ยย้ายมันกลับ
โอ้โหไม่ตาย
กลับครับ
มันยิงมัน
กลับสิครับอยู่ทำไมครับ กลับสิครับ กลับสิครับ
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่กลับตอนนี้ต้องจัดแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ย
วันนึงวันนึงวันนึงทางผมเหลือระเบิดห้าสิบไงไม่ได้ไม่ได้ต้องกลับก่อน
กลับก่อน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 ถ้างั้นกลับก่อน
ไม่ไหวไม่ไหวต้องสักแปดสิบค่อยลุยได้อยู่
เชี่ย ไอ้นี่มาแล้วอะไรอ่ะ
กิ้ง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 
เฮ้ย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 ใครยิงใครยิงฟรีใครยิงฟรี
โอ้ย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  จากไหนวะ โอ้โหแม่งเซอร์จูแม่งเนียน
มา อีกแล้วมาอีกแล้ว มา
โอ้ยเกือบตายอ่ะโดนดีนะหลบทัน
แอดแอด
เซอร์จ
สไนแมู่งเยอะไปวะ
หนีอะไรหนีไปไหน
เยอะเกิน
เซอร์จูเราเห็นแล้วนะ
ติดอะไรวะเนี่ย
มาแล้วครับคันใหม่มาแล้ว
คันใหม่
มีสองคัน
คานาตานี่ไง
ใครมันคณะต้าวะ
คานาตามาซินิกา
โอ้ยโอ้ยโดนอะไรวะโอ้ยโอ้ยรถรถไถโอ้ยหมอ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 เออ
เอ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 
หมอ เดี๋ยวเต้
โอ๊ยผมขอโทษผมผิดไปแล้ว
อ้าวแก๊ส
ขอโทษผิดไปแล้ว
เยอะเยอะเยอะระเบิดระเบิด
แหมเนียไปกับ บรรยากาศนะเจจูเนี่ยเอาถังพี่แก
เนียนเนียน
เนียนเลยครับ
เนียนเมื่อกี้ขับมาเห็นตามใจแล้วหลบหลังเสาเห็นพอดี
เนียนเนียน
ไหนวะหาแป๊บ
กรานาโต
เฮ้ยระเบิดระเบิดไอ้เหี้ยระเบิด
ระเบิดผมเนี่ยแหละ
ลอยเป็น โอ
เออบิ้นเลย
ใครวะ
ไอ้เมื่อกี้เขียนชื่อแวบๆใกล้จ่าวะ
ฮะ
อยู่ตรงนี้อันตรายว่ะใกล้ระเบิดอะ
อ้าวมีคนจะเอามีคนจะเอามีคนจะเอา
เซอร์จูเซอร์จู
ครับผม
เอา ขับรถถังอยู่นี่หว่า
อุ้ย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 
มีคนบวกมีคนจะบวกมีคนจะบวก เฮ้ยมีคนปืนใหญ่เว้ยปืนใหญ่เว้ย
หนึ่ง
ภาคนี้จะมีรัสเซียเหรอเนี่ย กูเชี่ย
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งมันรัสเซียมีเปล่าเดี๋ยวผมไปถามเพื่อนให้
มีมีมีรัสเซียมีแน่นอน
โซเวียตเป็นโซเวียตอยู่ตอนนี้
เออเป็นโซเวียตไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่รัสเซียโซเวียตโซเวียต รัสเซียเป็นเพียงรัฐของโซเวียต
เล่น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 มีใครยิง
เล่นเล่นเล่น
อ้าวกูเห็นแล้ว ใครอ่ะ
คันนั้นแหละคันนั้นแหละมีอยู่คันเดียวคันนั้นแหละ
เออ
เตอร์จูนี่หว่า
โด
ใครรู้
น
เตอร์จูยิงมัน
โด
นี่แม่งยิงไปในนี่เลยอะปืนเลเซอร์แล้วความรู้
น เจจ
อุ้ยเก่งู เตอร์จูว่าไง
ไม่ซ่อมเหรอ
โอ้ยดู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 
อ้าว
มันอยู่ตรงไหนวะ
หัวด้าน
ไม่ซ่อม ไม่ซ่อมไม่ซ่อมเหรอ
ไปต้อง
โอ้แตกคาหน้าเลยอ่ะ
โอ๊ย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 คันคัน
บอกแล้วว่าผมเก่งกับเก่งกับเพื่อนคนเดียวไม่เก่ง คนเดียวนี่เหมือนไก่ แต่กับเพื่อนนี่เหมือนแต่กับเพื่อนนี่แบบเหมือนอะไรเหมือนก๊อต
เก่งแต่กับเพื่อนกับเพื่อนอะผมเลยนะ
สรุปก็ผีโคตายเนี่ย
ใช่เก่งกับเพื่อน มาเป็นแก๊งนี่เก่งมากเลย
นี่ไงได้หนึ่งศพ
คนเดียวนี่แบบ
อะไรวะ เอ้ยหลายทีแล้วนะทนาย
จิ๊บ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 ก้ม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 
เล่นโหดไปแล้ว
อ้าวนั่นปิงเหรอนะ อ้าวนั่นปิงนี่หว่า
นั่น
นั่นปาระเบิดไปแล้วอ่า
อ้าว
ไอ้สันอีรถถัง อย่าให้กูมีรถถังมั่งนะ
กับพื้นกูไม่เก่งเลย อยู่บนรถลงมาเหล็กนี่เก่งเก่ง เก่งกับบนข้างในเนี่ย
เนี่ย
เอ้ยทำไมถังหัวเอ้ยทำไมถังเรามีสองคันแล้วเจ๊จูกูยิงไม้นั่นกูเห็นเลยกระสุนนึง กระสุนอย่างนั้น เห็นแล้วเห็นแล้ว แอบก่อน
จ่าล่อล่อไอ้เฟสก่อนเลยจ้า
จ้าเอาเฟสมันเอาเฟส
มันมีสองคันมันมีเอาคันนู้นก่อน
เอาปืนต่อสู้รถถังติดกันมาด้วยสิเปิล
ไอ้มัดไอ้มัด
แม่งรถถังบึ้มแล้วอ่ะเฮียกูอยากขึ้นรถถัง
เอื้อ พอเดลิง
โอ้มาอีกแล้วไอ้เนี่ยวิ่งก่อน
ไม่ใช่กูนะไม่ใช่กูนะคันหน้าไม่ใช่กูนะกูอยู่หลังนะ
ไอ้เหี้ยคน เฮ้ยปัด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 เทอร์ปัดเทอร์ปัดเทอร์
ว่าว่า
หลังรถหน่อย
โอเคโอเคโอเค แอบไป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  ระวังหัวแตกนะระวังหัวแตกนะนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหแม่งอยู่
เฮียสไน
อยู่สูงว่ะกะไม่โดนเลย
เฮียสไนใครก็ไม่รู้มาตกทางนี้
อยู่สูงศาสตร์
โอ้ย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 รถถังมันวิ่ง
แหลมแหลมรถถังแหลม
รถถังเรานี่ไม่เลือกอะไรมาไม่รู้
มาพี่หมอ
โอ้โหยิงอย่างแม่นตะไนเด็กผี
อ้าวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
บอกเลยว่า บอกเลยว่ากดไหน
ถังใครเอ่ย
Battlefield ภาคนี้นี่รถถังจะแตกห้ามกลัว กลัว
เฮ้ยบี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 
นั่น
โอ้
เอ็นนั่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 นเลย
อันนั้นนั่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 น
ไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนเนี่ยใส่ชุดเกราะเหล็กมาเต็มที่เลย
กูหมอบแป๊บคานหนี
นั่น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 แน่นั่นนั่นแน่ไอ้นั่นแน่มีไปไหน มาคุยกับน้องหน่อยสิเจจูค่ะ
ไปไหนเพื่อนโจ
อันนั้นแน่ไหนเอ่ย หมอบ
นั่น
นะ
ไม่รู้นะโดนไฟเผาไอ้เพชรทำนี่ทำนี่ทำนี่
เดินเดินเดินไอ้เฟส
มีกระโดด เฮ้ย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  อันนั้นนั่นนั่นนั่นนี่ กลับก่อนชิบหายลืมดูเลือดตัวเองชิบหายกระสุนหมดกลับก่อนไม่เก่งกระสุนหมดไม่เก่ง
จ่ารอแม่งจ่ามันหมดแล้วจ่าเร็ว
กลับกลับกลับ
ระเบิดพวงกูมาแล้ว
ไขไขน็อตแป๊บไขน็อตแป๊บไขน็อตแป๊บนั่นแหละครับ
ถอยไปไหนแล้ววะ
กลับสิครับอยู่ทำไม ระเบิดเป็นโหลมาเลยอ้าว จะล่อพี่กูรู้เอา
ไอ้พัดเชอร์มันมาช่วยทำไม เห็นไหมมันถือชุดเกราะเลยเดินถือปืนเลย
เดปเทอร์ใครวะเอามัดเหรอเนี่ย
เออ
โดนสองนัดยังยังจะนอน
เฮ้ยไม่ใช่ละ
มีโปรเหรอ
ไอ้เหี้ย ใช้ปืน เอ็ม พี สิบแปดของมันเขาอ่ะ ยิงสามทีเข้าหัว
ใครมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ยอุ้ยรถถัง หูวิ่งเลยอ่ะ
เฮ้ยวิ่งจริงวิ่งจริงติดติดลมติดลมวิ่งจริง กลับก่อนฮะ โอ้โหยโอ้โหยอุ้ยแทงมาแทงมา เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมีความเจ็บ แทงระวังแทงนะระวังแทงนะ
แทงตรงไหนวะ
ตรง เอ ตรง เอ เห็นไหม ว่าพี่จุ้ยนอนรู้เลย
ใช่ที่ไหนลูก
ไอ้นั่นนั่นนั่นไอ้นั่นแน่จริงหรือเปล่าวิ่งนอนแดกนอนแดกเนี่ยหลายครั้งหลายคนแล้ว ปากบอกวิ่งอยู่ว่าถังเนี่ยม้าเหล็กเนี่ย ไหนวะไหนวะไหนวะ
เพชรข้างข้างขวาข้างซ้ายมึงอ่ะ
ซ้ายเหรอโอเคโอเคโอเคมีคนตาย
หน้าแดงหน้าแดงหน้าแดง
ปืนแม่งยังชัวร์
หน้าแดงละ
หน้าแดง
เอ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 
จ่าจ่า
ผมมาเอก่อนผมมาเอก่อนผมมาเอก่อน
ทางเขาบนเขาหน่อยดิ
ผมมาเอน่ะ อ้าวอ้าวแอบ แอบ
sniper sniper
มาว่ะเอาถังมาว่ะ มาดิมาดิ
เฮ้ย
ไปยิงรถถังก่อนมา
นั่นจ่าไถไม่ไหว
อะไรอย่างเยอะอ่ะ
ช่วยช่วยบอกบอกหน่อยมีอยู่แถวไหน
เยอะเลยอ่ะเยอะเลย
ไปแล้วจ้า
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยแตกแตก
สปอตไปแล้วบนเขาเห็นไหม
ยิงไม่ถึงอ่ะลุงต้องเข้า เอ ก่อน
โอเคกำลังไป
รำคุ้มกันให้ ใครเปิดทีวี <laughs> เสียงน่ากลัวมากเลยละครเลยเนี่ย เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
บนเขาตายแล้วนะ
เยี่ยม โอเคเฟสมาครบกันแล้วเฟสมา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 แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่ วิ่ง วิ่งเอาวิ่งวิ่งหนีเข้าจุด A ครับ เสร็จพี่แก๊สกู
มาไอสัตว์กูไม่ใช้ได้ปืนกลบงกลเบาเนี่ยไอ้เหี้ยปืนแม่งเบาจริงไอสัตว์
ปืนแม่งบังปืนแม่งบัง ไล่แมชชีนกัน
วิ่งมาทำไม
เพชรสปอตไปแล้วตัวนึงเห็นไหม
ไหนไหนไหนเห็นแล้ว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 
ขวาบนขวาบน
sniper มันยิงผมมาว่ะ
ขวาบน
เอาขึ้นไปตายห่าเลยเห็นแล้วเห็นแล้วรู้เห็นแล้วยิงไม่ถึงยิงไม่ถึงยิงไม่ถึง มุมมันมันนั่นไปมุมต่ำไปมุมต่ำไปกลับอยู่กลับอยู่กลับอยู่
กดให้หน่อยกดกดดันให้หน่อยเดี๋ยวผม
กำลัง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  ยิงอะไรครับกดดันแล้วกดดันแล้วกดดันแล้ว เออเรียบเรียบเรียบไขน็อตแป๊บ
วิ่งขึ้นสะพานบนเขาเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยตกใจไอ้เหี้ย มัดคุณว่าพวกเขา
เออไอตัวใส่เกราะที่มันใส่อยู่แม่งอึดจริงนะลูกซองอัดไปสามนัดไม่ตายนะ แบบอึดมากๆอ่ะ sniper เข้าหัวก็ไม่ตาย
ไอ้มัดไอ้มัดขี่ม้าไล่ฟันเขาอยู่เลย
อะไรวะมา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  เรียบร้อย
ฮู้ฮู้
อะไรวะ
Reset all objective
ไม่ไม่ไม่ตายอ่ะ
ใส่เกราะเปล่ามันใส่เกราะเปล่าปิง
คือเรายิงมันตายไปแล้วอ่ะ
มันมีคนชุบเปล่า
แทง
ผมมาแล้วผมมาแล้วเอ้ยมีแท้งเหรอ
แทงแทงแทงฝั่งเขาฝั่งตรงข้าม ตรงสะพานขึ้นเขาอะ
เฮ้ยอะไรวะ Mfusher มึงอยากขับรถถังอย่างเดียวไอ้ตายเลย กูยังไม่ได้ขับรถถังเลย แล้วมีคนเลิกก่อนมึงก็เลิกเอารถถังอะไรก็ไม่รู้ขับขโมยเนี่ยรอรอรถถังเกิดอยู่
ถังนั้นหรือเปล่าถังนั่นอะไรวะ
แล้วแล้วใครขับรถถังฝั่งเรา เจ้าจูเหรอ
สี่ห้าที่อัพไปห้า
เจ๊จูมากูหนีนะเว้ยกูบอกเลย
ไม่รถถังเจ้าจู
แกยิงเขายิงคม
ม้าม้าวิ่งบนขึ้นเขาไปตัวนึง
วิ่ง ไม่ออกมา
พวกนี้ไม่ค่อยอนุ
มามามา
ทำลายมา
แอบ
แค่รถถังนี่
อย่าแอบไปหนึ่งพี่ไปหนึ่งพี่ไปหนึ่งพี่ไปหนึ่งเลือดผมเหลือน้อย
ไปเชี่ยม้
กลับอยู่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 
หมอหมออย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมีรถถังดูตรงนั้น
อ๋อได้ยินเสียงอยู่
โอเคเดี๋ยวเฟสมาแล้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 ว
รู้นะกูคิดมาอยู่
มาถังมา
แหละตรงนั้นเนี่ย
นี่เหรอไม่เห็นต้นไม้มันบังว่ะหาเอ้ย
นี่มัน
กดพิษ
อ้าว อ้าวอ้าวอะไร
เฮ้ยใครมีหมอบ้างใกล้ๆผมอ่ะ
อ๋อผมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นถังแล้ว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  เห็นถังแล้วถังแล้ว
เอารถถังมาเฮ้ยแล้วไม่รถถังไปขึ้นบนอ่ะเฮ้ยใครขับรถถัง ใครขับรถถัง
ฉัน
ไม่ขึ้นบนน่ะมาล่างดิ
เจ๊จูรออ้อมบนปะวะ
นี่
อุ้ยโดนรถถังเดี๋ยว
ใส่หน้ากากกันแจ๊สด้วย
ระวังนะระวังนะแก๊สในจุด A นะ เอลงเอ้ยเอไม่ลงนี่หว่าตอนทำไมตรงนี้สองคนน่ะ
ไอ้ฟู
เอ้า
ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น ไม่ให้ขึ้น
เกลียดระบบปีนว่ะ แม่งจะปีนตรงนู้นก็ขึ้นไม่ได้จะปีนตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้
เออจูเอาปืนต่อสู้รถถังมาหน่อยช่วยกันยิงเร็ว
แล้วมันจะให้กดกดปีนทำเพื่อ
เออบางทีปืนแล้วมันปีนไม่ขึ้น
เออปีนแล้วมันปีนไม่ขึ้นแล้วจะจะให้ปีนทำไมวะ
We have armed objective apples.
หายเฟสแม่งพังปืนอีกแล้ว
โอ้ยมาร์คแมนยิงเลย
ไอ้หมอข้างหลังหลังหลัง
ไปละ
อู้ยโดนรถถังอีกแล้ว รถถังมันขึ้นได้คนเดียวเหรอวะ
ใช่พี่
คันที่
We have taken out objective apples.
เรียบร้อยเลย
มีอะไรมันพังปืนมันได้มั้ง วะปืนรถถังเนี่ยแม่งเอามา
The enemy artillery barrage to stop firing.
ตากเกินไปละ
กูมาเกิดกับใครวะเนี่ย ไอ้เหี้ยมัด
จ้าเอ๋
นี่แน่
เอ้ย
นี่แน่คลิกสโคม
ผมว่าภาคนี้แม่ง quick quick scope ง่ายนะเว้ย
Attack the new objectives.
ใช่
วู้ฮู้
รถถังรถถังสปอตไปแล้ว
ฝั่งไหนฝั่งไหน
สปอตไปแล้วนู่นน่ะ
โอ้ยล่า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  เอ้า เอ้า เอ้า
เฮ้ยเหี้ย
เอ้า
อ้อ
จู เล่นชุดต่อสู้รถถังขึ้นตึกแล้วมายิงดีกว่า
อ่าโผล่หัวมาใครนอนอยู่โผล่หัวมา นี่ใครนอนอยู่วะ
What the hell
เฮ้ยอะไรวะยังไม่ทันทำอะไรตายแล้ว
อ้าว นี่ยิงกูเหรอ ฮะ ฮะ ไปไหน
เออ รถถังยังไม่พังอีกเหรอเนี่ยเฮ้ย
สัตว์ไอ้โขดหิน
ยัง
Star Wars นี่กูโคตรเกลียดเลย ขึ้นยากชิบหาย
เออ
อีกอย่างคือ
บางทีเหมือนมันมัน
มันเหมือนเป็นบั๊กแอนิเมชันด้วยนะพี่นะ ผมว่านะ
พี่หมอ พี่หมอฆ่าผมอีกแล้วเอาสไนมาสู้กับพี่หมอก็ได้วะ แม่งไม่เข้าแล้วแม่ง
จ่าย
เฮ้ย snipe snipe
โอ้บอกเลย
ต้องไหนวะ
Armed objective butter.
บอกเลยว่าทีมทีมมัน defense กากมากอะทีมเราอะ
เฮ้ยเหี้ยเยอะ
โอ้ยโอ้ยเป็นไรเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นสิเฮ้ย
เอาคนเรามันใครมา join squad คนหนึ่งมันไม่ใช่เพื่อนเราไม่ไป
ฮะ
จ่าเปิดประตูทะลุมาดีไม่เห็นผม
อะไรลูก
อ้าว
หลุดพี่น้องครับ
หวัดดีครับ
นานว่าอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลุด
หวัดดีครับ
Taken out objective butter.
เอ๋พี่จูอะไรเล่าเราเห็นนะเราเห็นนะ
โอ้โหมาคัดอีกแล้ว
ไปยืนให้ยิงเนี่ย
หุยชิดโฮลี่ชิด
โผล่หัวมาหน่อย โผล่หัวมาหน่อย
โอ้ย โอ้โห มือเป็นลูกเลย
โอ้ยพลาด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 
We have armed objective apples.
อู้ยโดนระเบิด โดนระเบิดจ่าดีกว่า
โอ้ โดนยิงกดอย่างเดียวเลย
ไปไม่ไหวตัวทรงแพ้ ทีมแม่งโคตรกากเลยอะ มัวแต่ไปเล่นสไนกันครึ่งทีม
เออมันแคมป์หมดเลยแคมป์แล้วแคมป์ไม่แคมป์นะแคมป์นอนด้วยนะ
นั่นดิพี่ ผมมีผมวิ่งมีพวกผมวิ่งกันอยู่อยู่แค่สี่คนห้าคน มันหายได้ปะ
แคมป์นอนก็เสียบ sniper หมดดิ
Wait for the enemy artillery barrage to stop firing.
จ่าบอกถ้าเล่นถ้าเล่นฝีมือเท่ากูจะไม่ว่าเลยแค่
เอ้า
sniper
มึงก็รู้ว่านี่มันรัดไอ้ชิบหาย
จบนี้ไป Conquest ไหมครับเปลี่ยนบรรยากาศ
เยี่ยม
เออคอนเทนต์เถอะ
เข้าเขตไม่ได้เข้าเขตไม่ได้กลับมาก่อน
Conquest ไหม
ยังยังรอรอเขาเซตทีมก่อน
พระเจ้าหลุดจ้ะ
อ้าวพี่แก๊สหลุดเหรอ
ถูกต้องจ้ะ
ถึงว่าไม่เงียบ
นี่ถือว่าต่อให้นะเนี่ยทีมนู้นอ่ะ
ถึงว่าไม่มีคนเข้าจุดเลย
โอ้ โอ้ยเล่นหมอละดีสุดละอยากได้อยากอยากอยากได้ปืนลูกซอง
ปืนปืนหมอดีนะเว้ยเพราะมันเก็บระยะกลางกลางๆถึงไกลๆ ดี เอ็ม อาร์
เพราะกูเล่น
นี่กูเจอรถถัง
แนวนี้ ย้ายพวกนี้อยู่แล้ว
We have armed
ถังเหรอถังเหรอ
butter.
จริงว่ะถังของจริงว่ะ เรากลับดีกว่าถ้าถังเนี่ย เราไม่อยู่นะฮะ
โอ้โหกูเจอแล้วรถถังใครเสื้อจู
อ้าวพี่จู
เปิดดูอีกแล้ว
อ๋อ พี่หมอเอาผมอีกแล้ว
พี่จูอีกแล้ว พี่จูน่ากลัว
ใครวะเนี่ยกระเด็นต่อหน้าต่อตากูเลยอ่ะ
พี่จูน่ากลัวฮะเราจะไม่
ฝีมือ
เราจะไม่นั่น
เข้ากูสักครึ่งหนึ่งในฐานจะไม่หล่นหรอก
เราจะไม่เสี่ยง
ใครขับรถถังเนี่ย
We have taken out objective butter.
ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ยยิงแล้ววะ
เฮ้ยใครหนีใครหนีใครหนีวิ่งเข้าบ้านไปอ่ะ
แม่งผมจะได้ ได้ลุยได้เกิดกับชาวบ้านเขาไหมเนี่ย
เอื้อร่วง
โดนแก๊สไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจุด A จุดเดียว
รถถัง
ตรงไหน
ไอ้เฝ้าอยู่
สะบัดไปแล้ว
หลังสุดเลย
เห็นแล้วยังไม่เห็นเลยว่ะ
ปืนโหดจังอ่ะ
ปืนยิงรถถังไง
เอาจากตรงไหนอ่ะ
ต้องเล่นปลดล็อกให้ได้ก่อน
ต้องยิงไปเรื่อยอะปิงปิงเยอะถังมันจะมีอยู่ฮะเป็นมันมีอยู่มันจะปลดมาให้ เล่นหน่วยนั้นเป็นเล่นสักหน่วยเอซามั้งถ้าจำไม่ผิด
เล่นแอสซปลดล็อกให้ได้คันหนึ่งก็ได้ซื้อได้
รถถัง เตอร์จู เตอร์จูเล็ก
Return to the combat area.
ยิงกดไม่ยิงคอยช้าไอ้เหี้ย กดน้ำตีนใช่ไหม
จะมีเครื่องบินสักลำนะรับรองกวาด
ทำไมเราโดนสับทีมกันเละเทะไง
เนี่ยไปเล่นโนวันละ ไปเล่นโนวันละ
เดี๋ยวไปด้วย เนี่ยรอรอคนโอเวอร์ไปครบทีมเนี่ย
ถังดุว่ะ ถังดุว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยถังดุว่ะเฮ้ย เจ๊จูดุจังเว้ยเฮ้ย
เออ ไม่ทันแม่งเอ้ยยังยิงได้อีก
ตั้งรับนานอยู่นะ
โอ้ยอะไรวะโอ้มายิงกันถึงในนี้
We have armed objective.
อู้โดนแทง
พอดเลย ตายพอดเลย
ไอ้จ่าแทงผม
เฮ้ยจุดเอจุดเอจุดเอ
เข้าเข้าไปกู้ก่อนเข้าไปกู้ก่อน
กำลังโดนแทงอ่ะ
ไอ้เหี้ยจามแทงผม
วิ่งเสียบเลย
โอ้ลงปืนพกเลยอ่ะ
ชนะว่ะ
ชนะเฉย
ควรสมควรจะนะแบบยิงแม่งกระจายคนละทิศคนละทาง
แม่งไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันนะเว้ยและอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนทีมมันมันน้อยกว่า
เอาหามนุษย์ตามตัว
ดูดิ Mfusher รัวๆมาคันเราไปสอง
เข้าเลย
เอสซัพพอร์ตเฉย
คิวเปอร์เดส Mfusher คิวเดสเรดิโอสามสิบสี่
ไปโอเวอร์ละ ไปโอเวอร์ละ
นี่มันแฮกชัด
เออ
ไปแล้วนะโอเวอร์ละ
โอเคเพื่อน
เอ๊ะ ถ้าเล่นถ้าเล่นเกินสิบห้าแล้วมันได้อะไรนะ
เทปเล่นอะไรอ่ะ
ฮะรถถัง
ออกยังอ่ะ จะออกยัง มันจะออกยัง
จะไปแล้วฮะเพราะว่าแฟนตามตัวแล้ว
เอามีแฟนแล้วเหรอ
เอ้าตายแล้วลุงนู่นเนี่ย
ๆลั่นเลยครับนี้
แต่ว่าผมปิดเงียบมามากสินะ
น้องบีด้วยน้องบี
อะไรพี่หมอไม่แซวสิ